ครับ เป็นลูกหนี้ดีๆ ก็อาจจะไม่ได้รับการเหลียวแล ก็ต้องเป็นลูกหนี้คุ้มดีคุ้มร้ายนั่นแหละ จะได้รับการดูแล นะครับและสิ่งที่อาจารย์อารักษ์ตั้งข้อสังเกตเรื่องเรื่องอย่าไปหวังพึ่งพาอะไรรัฐบาลเนี่ย
ครับ
มันไปสอดคล้องกันอย่างพอเหมาะพอดีกับข้อเขียนของอาจารย์สมเกียรติโอสถสภา
ครับ
ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ เป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์จุฬา
อ๋อนี่รุ่นเก่าเลยครับครับ
แล้วก็เรียกว่าใช่ไหมฮะ ท่านท่านเพิ่งเขียนเมื่อไม่เกินสองชั่วโมงเนี่ยอาจารย์
อืมครับ
ว่า เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้พร้อมรับกับวิกฤตการณ์เศรษฐกิจ แล้วก็ข้อหนึ่งก็คือว่า
อืม
อย่าไปหวังพึ่งรัฐบาลในระยะสองปีนับจากนี้ แล้วท่านก็มีคำอธิบายนะอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัย
อือหือ ครับ
บอกว่าเพราะว่ารายได้จากการจัดเก็บของรัฐบาลเนี่ย จะตกต่ำมาก เนื่องจากว่าธุรกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่เอื้อที่จะให้มีรายได้จากการจัดเก็บ แล้วรายได้ที่มันเป็นกอบเป็นกำเนี่ยเป็นรายได้จากภาษีสรรพสามิตน้ำมัน เพราะว่ารัฐบาลไปกำหนดอัตราภาษีเป็นเปอร์เซ็นต์ของของค่าน้ำมัน น้ำมันแพงก็ก็ลอยตัวไง ฟันภาษีได้เป็นกอบเป็นกำนะ แล้วก็สองนะอาจารย์สมเกียรติตั้งข้อสังเกตอีกอันหนึ่งบอกว่าข้อควรระวังก็คือว่าใครก็ตามที่ทำธุรกรรมกับสถาบันการเงิน คอยติดตามพฤติกรรมสถาบันการเงินอย่างใกล้ชิดด้วยว่าถ้ามีอะไรที่มันผิดสังเกตเนี่ย
อืม
พึงระวังว่าเงินฝากของท่านอาจจะสูญ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่บอกว่าเราเป็นลูกหนี้ที่ไม่ดีนะบางทีเราเป็นเจ้าหนี้แบงก์เนี่ยเราเอาเงินไปฝากแบงก์เนี่ยก็ต้องคอยดูว่าแบงก์ที่เราเงินไปฝากเนี่ยอยู่สุขสบายดีหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยเราจะสูญไปด้วยนะ
อืม อืม
<laughs> ตรงนี้ตรงนี้อาจารย์สุรชัยบอกไงครับ
ครับ อืม ผมผมแถมอีกข้อได้ไหมครับพี่ผมแถมอีกข้อหนึ่งผมแถมอีกข้อหนึ่งก็คือท่านที่มีเงินฝากอยู่เนี่ย
แบงก์ไม่น่าไว้วางใจ ครับ อ่าฮะ เออ
ต้องไม่กลัวแบงก์อย่างเดียวนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเอกชนมาระดมทุนจากเงินฝากของท่านแทนแบงก์เยอะมากนะครับปีนี้ผมคิดว่าทะลุหนึ่งล้านล้านนะครับเพราะนั้นมันก็จะถ่ายโอนเงินฝากของท่านเนี่ยไปอยู่กับองค์กรเอกชนพวกนี้ซึ่งมันมีคนมาบอกว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างเดียวซึ่งแล้วก็ไม่พิสูจด้วยก็คือตัว
ครับ เออ ใช่ใช่ใช่ เออแล้ว โอ้ ฮะ ครับ
credit rating นะครับไอ้ที่
ใช่
triple B บวก A บวก A ลบนู่นนี่อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับขอโทษครับเวลาที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยไอ้ตัวอักษรพวกนี้ขี้หมาครับไม่มีผลครับ
เออ เออฮะ อืม อืม เออใช่ใช่
เพราะมันเบี้ยวหนี้หมดครับและยิ่งเป็นหนี้ที่ไม่มีประกันด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับนะก็จะเจอเมื่อเมื่อวานนี้ก็มีใช่ไหมครับมี
อืมอืม เออ ครับ
ลูกค้ารายหนึ่งที่เป็นฝ่าย
อืม
ทาง sector ก่อสร้างนะครับต้องไปปรับโครงสร้างหนี้เพราะว่านักลงทุนเขาเขาไปร้องเรียนกับกลตนะครับแล้วเขาก็มาขอขอเลื่อนหนี้ครับก็คือไม่สามารถคืนหนี้คืนหนี้พันธบัตรเอหุ้นกู้ได้อะครับ
ครับ อืม อ่าอ่า ครับ อืม ครับเออ
นะครับนี่คือตัวอย่างเล็กน้อยที่จะออกมา
เออ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับกลตไปอนุมัติการระดมทุนแบบ
ใช่ อืม
non rating คือไม่มี rating อันนี้ก็ยอมรับความเสี่ยงกันเอาเอง
โอ้โห โอ้โฮนี่
นะครับคือมีเรตติ้งเนี่ยผมยังต้องให้ เพื่อนๆหรือคนที่
ครับ
ลงทุนเนี่ยระมัดระวังเลยครับเพราะไอ้เรตติ้งมัน
เออ
just แค่ตัวอักษร
อย่าไปไว้ใจมัน อย่าไปไว้ใจมัน
ใช่ครับครับวันดีคืนดีเนี่ยการบินไทยเนี่ยเห็นไหมฮะโดนรัฐบาลโดนรัฐโกงนะฮะก็คือวันดีคืนดีเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยทริสเนี่ยเขาก็เรตติ้ง
อือฮึ อือฮึ <chuckles> เออ อืม
as รัฐวิสาหกิจไม่เจ๊งนะครับขาดทุนทุกปีแต่ยังได้
อะฮะ ครับ
A ลบอยู่นะครับ
อืม
อพอรัฐบาลขายหุ้นไปให้ กองทุนวายุภักษ์ซึ่งจริงๆมันก็คือรัฐบาลคุมนั่นแหละนะครับไอ้ไม่รู้แต่ก็ไม่มีใครไปเล่นในเรื่องไอ้นิติกรรมอำพรางนู่นนี่ไปเท่านั้นแหละครับดิสเครดลงมาเหลือต่ำกว่า
ครับ เออใช่ อืม อืม
บี บีบี
เออ
ลบเลยกลายเป็น junk bond ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เห็นชัดว่าว่ามัน just แค่ตัวหนังสือหลอกๆเราให้สบายใจในระดับหนึ่งเฉยๆนะครับแต่กระบวนการพิจารณาหรืออะไรต่างๆมันต้องขึ้นอยู่กับเราเองและถ้าเราเห็นว่าไม่ดีเราก็ต้องระมัดระวังสูงนะครับขอเพิ่มเป็นข้อที่สามครับ
ใช่ ใช่ใช่ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ ใช่ เออ ตรงนี้ ตรงนี้อาจารย์สมเกียรติลืม อาจจะลืมไปนะ